แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น
คุณหมี ไหนล่ะครับคนที่จะมาซื้อเพชรของผมอ่ะ ทำไมเขายังไม่มาสักที หรือว่าเขาไม่สนใจแล้ว
ใจเย็นๆสิคะคุณเอ เขาคนนี้เนี่ยสนใจเพชรของคุณเอมากเลยนะคะ ยังไงเขาก็ต้องมาแน่ค่ะ นั่นไงคะ มาแล้วค่ะ
เขาเองเหรอ ที่แท้ก็คุณนั่นเอง
อาจเป็นโชคชะตา ที่ทำให้เราสองคนต้องโคจรมาพบเจอกัน คุณหมีไม่ได้บอกคุณเอหรอครับว่าเป็นผม
คุณเอคะ หมีบอกตามตรงนะคะว่าหมีติดต่อไปหลายคนมากอะแต่มีคุณสี่คนเดียวเท่านั้นน่ะที่รับของร้อนแบบนี้ นะคะ
ถึงจะเป็นของร้อนน่ะ แต่เชื่อว่าถ้ามาจากคุณเอแล้วเนี่ย น่าจะเป็นของดีทีเดียวเลยนะครับ ผมขอดูหน่อยสิครับ
นี่ค่ะคุณสิ
ไม่ต้องดูนานหรอกครับ ของเนี่ยเป็นมรดกตกทอดมาหลายรุ่นแล้ว ตระกูลผมอ่ะเป็นผู้ดีเก่า ไม่เคยใช้ของปลอมไม่เสียศักดิ์ศรีอยู่แล้ว
คุณอยากได้เท่าไหร่
ถ้าไม่ได้10 ล้าน ผมไม่ขาย
ผมให้ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะครับ
เดี๋ยวก่อน นี่มันเป็นเครื่องเพชรประจำตระกูลของผมเลยนะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
เงินของผมอะ ไม่มีค่าคู่ควรกับเครื่องเพชรเก่าแก่ประจำตระกูลของคุณหรอกนะครับ มันมีค่ามากเกินไป ผมสู้ไม่ไหวหรอก
งั้นผมลดให้ เห็นเป็นคนกันเองนะ ผมลดให้เหลือ7 ล้าน
ทำไมราคาเครื่องเพชรล้ำค่า ถึงได้ตกฮวบฮาบอย่างนี้เลยครับ ผมว่าคุณอย่าขายดีกว่า ยังไงผมก็ซื้อไม่ไหวหรอก ผมมีแค่5 ล้านนะ
อะไรกันวะ ทำไมมันได้น้อยอย่างนั้นน่ะ นี่กว่าจะได้มาก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย
คุณเอคะ ขายไปเถอะนะคะ ราคาแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะ จริงๆนะคะ นะคะ
ขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ขายให้ก็ได้วะ แต่ไม่ได้ขายขาดนะ ไว้ฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะไปไถ่คืน
สี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เชิญนั่งสิครับ
คุณเอคะ คุณสิเนี่ยเขามีเงินมากเลยนะคะ นอกจากจะเอาของไปแลกเช็คแล้วเนี่ย ถ้าอยากได้เงินสดเงินด่วนยิ่งกว่าตู้ ATM ของธนาคารเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะคะ
ส่วนที่ยังติดผมอยู่อะ ยังไม่ต้องรีบคืนนะฮะ
ไว้ผมเล่นได้เมื่อไหร่ผมคืนคุณแน่ ไม่นานหรอก
ผมก็คิดว่าอีกไม่นานหรอกครับ ที่คุณเอจะใช้หนี้ได้หมด อีกไม่นานหรอก
แกจะไปไหน
ไปพัทยาค่ะ เจ้านายมินเนี่ยรับงานที่นั่นไว้ แล้วก็ต้องไปดูแลด้วยตัวเอง มินขออนุญาตแม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่คะ นี่ค่ะ รีสอร์ทที่มินไปพัก
อ๋อที่บอกว่าจะไปกับผู้ชายเป็นขโยงนั่นเหรอ
มินดูแลตัวเองได้ค่ะ และพี่ๆทุกคนก็ไว้ใจได้ เพื่อนมินไม่เคยมีใครจับจ้วง ทุกคนให้เกียรติมินค่ะ
ดูแกช่างมั่นใจซะเหลือเกินนะ ระวังเถอะ จะท้องจนหาพ่อไม่ได้
แม่คะ
ทำไม ฉันพูดแทงใจดำแกหรือไง ถ้าแกอยากจะไปก็เชิญ จริงบ้านหลังเนี้ยนะถ้าไม่มีแกคอยอยู่จุ้นจ้านสักคน มิ่งขวัญคงมีความสุขขึ้นเยอะนะ
สายแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลขอสายคุณสีหน่อยค่ะ
คุณสีไม่อยู่ค่ะ ออกไปข้างนอกแต่เช้าแล้วค่ะ
แล้วเขาไปไหนรู้ไหม
เห็นว่าจะไปต่างจังหวัดค่ะ คงไม่กลับอีกหลายวันค่ะ
แล้วเธอรู้ที่อยู่เขาไหม
รอสักครู่นะคะ
โอเคขอบใจ นึกว่าไปไหนที่แท้ก็ไปพัทยาเองค่ะคุณแม่ เดี๋ยวขวัญไปเซอร์ไพรส์เขาดีกว่าไหมคะ
พัทยา ก็ที่เดียวกันกับที่นางมินไปทำงานน่ะสิ
ก็ช่างมันสิคะ ไปเจอกันได้เป็นดีเดี๋ยวขวัญไปเก็บของก่อนนะคะ เอ๊ะ
มีอะไรอ่ะ
คุณแม่คะ นี่มันบอชัวอะไรคะ
ก็ที่แม่บอกว่าที่ยายมินก็ไปทำงานไงล่ะ
ยายมิน